โอเคนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าส่วนของ True Money Wallet นะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ทำรายได้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านแต้มนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตีเป็นเงินเนี่ยก็จะประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะถอนได้นะครับ วันละ สามพัน บาทเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วสนใจนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ ใต้ description ที่ผมแปะนะครับ การที่เพื่อนๆดาวน์โหลดผ่านลิงก์ก็จะสามารถที่จะได้รับเงินด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับ แล้วก็วิธีการหาแต้มเบื้องต้นนะครับ ว่าเราจะได้แต้มมาจากตรงไหนนะครับ ก็ วิธีการถอนเงินนะครับ เราก็ต้องมีจำนวนแต้มนะครับ ที่มากพอที่จะถอนนะครับ หรือว่าขั้นต่ำเนี่ยก็อาจจะเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะถอนได้นะครับ ของผมเนี่ย แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ไม่ใช่ว่าได้มาวันนี้วันเดียวนะครับ ผมก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดได้วันละ แปดพัน เนี่ย โอ้โห ผมไม่ต้องทำงานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงแต้มหรือว่าเงินตรงนี้นะครับ ที่ผมได้รับมาเนี่ย ผมก็ใช้ระยะเวลานะครับ ค่อนข้างที่จะนานนะครับ ในส่วนของการสะสมตรงนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าจำนวนเงินสูงสุดที่มันสามารถที่จะถอนได้เนี่ยก็คือ สามพัน บาทต่อวันนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ตรงจำนวนเงินนะครับ สมมุติถ้าเกิดผมหาได้ เก้าพัน เนี่ย ผมไม่สามารถที่จะถอนออกหมดนะครับ ก็คือ เก้าพัน เนี่ยไม่สามารถที่จะถอนได้ในครั้งเดียวนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ถอนได้แค่วันละ สามพัน บาทนะครับ สูงสุดก็คือประมาณนี้นะครับ วิธีการถอนนะครับ เรากดไปตรงถอนเงินได้เลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะพาเรานะครับเด้งไปสู่หน้าต่างของเมนูการถอนนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นยอดเงินของเรานะครับ ที่เราสามารถที่จะดูและก็ตรวจสอบได้นะครับ ส่วนจำนวนเงินตรงช่องนะครับ ตรงช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือจำนวนเงินที่เราสามารถที่จะแลกได้ขั้นต่ำนะครับ ของผมขั้นต่ำก็จะเป็น สิบห้า บาทนะครับ จนไปถึง สามพัน บาทเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าถ้าเกิดมีจำนวนเงินเยอะๆนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะถอนได้ในครั้งเดียวนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะถอนได้วันหนึ่งเนี่ยก็คือ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ถอนไปเรื่อยๆ จนกว่าจำนวนเงินของเราเนี่ยจะหมดนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของจำนวนเงิน สามพัน บาทนะครับ อ่ะมันก็จะเขียนกำกับบอกนะครับ ว่าจำนวนเงินสูงสุดที่ ถอนได้นะครับ ก็คือ สามพัน บาทนะครับ กดถอนนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะพาเรานะครับเด้งไปสู่หน้าต่างของเมนูการถอนนะครับ ก็ใส่เบอร์สอง True Money Wallet อะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ใส่เสร็จเนี่ยก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็จะพาเรานะครับมาหน้าต่างการยืนยันอีกรอบนะครับอ่ะ ก็ ตรวจสอบให้ดีนะครับว่าเบอร์สอง True Money Wallet ของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับก็กดยืนยันเพื่อทำการถอนได้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้ยังไม่มีข้อความใดๆนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะ ก็ไม่รู้ว่าเงินเข้าทันทีหรือเปล่านะครับ บางทีอาจจะใช้ระยะเวลานะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ มีข้อความเข้าแล้วนะครับ จาก True Money Wallet นะครับ ก็คือขณะนี้เลยนะครับ ก็เป็นเงิน สามพัน บาทที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับ กลับสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ ตรงยอดเงินของเราเนี่ยก็จะหายไปนะครับ ก็เหลือแค่ ห้าพัน เจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ตรงยอดเงินตัวนี้ก็สามารถที่จะถอนได้ในวันหลังนะครับ ก็คือวันละ สามพัน สามพัน ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่สามารถที่จะหาเงินได้เยอะก็สามารถที่จะถอนได้เยอะนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรากดถอนเสร็จนะครับ ก็ตรงยอดคะแนนยอดแต้มของเราเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับ โอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันนี้จะมาสอนวิธีการหาแต้มเบื้องต้นด้วยนะครับ วิธีการหาแต้มเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ มันก็จะสามารถที่จะดูวิดีโอแล้วได้รับเงินนะครับ ส่วนใครที่เป็นผู้ใช้ที่ยังไม่เคยเล่นในสองแอปนี้มาก่อนจริงๆเนี่ยผมอยากให้ดูคลิปที่ผมแปะไว้นะครับใต้ description เพราะว่าผมได้ทำการสอนละเอียดไปแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ในส่วนของคลิปที่ผมได้ทำการสอนนะ เพราะนั้นเนี่ยก็ลองเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็กลับมาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ คือผมอยากให้กลับไปดูก่อนนะครับว่าเทคนิคนะครับ แล้วก็วิธีการเนี่ยทำยังไงนะครับ ถึงจะได้แต้มเยอะๆนะครับ ส่วนถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้เก่าผู้ใช้ใหม่นะครับ มันก็จะได้มาจากการเชิญเพื่อนนะครับ ซึ่งวิธีการเชิญเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็กดตรงเชิญตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เราแชร์ไปที่หน้าต่างอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เราจะแชร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกเนี่ยไปให้เพื่อนๆดาวน์โหลดตามนะครับ การที่เพื่อนของเราเนี่ยดาวน์โหลดผ่านลิงก์เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะได้รับสูงสุดก็คือ แปดสิบ บาทเลยนะครับ เมื่อเพื่อนของเราเนี่ยทำภารกิจครบนะครับ อาจจะฟังแล้วงงๆนิดนึงนะครับว่าดาวน์โหลดผ่านลิงก์เนี่ยแล้วมันได้อะไรนะครับ คือมันจะมีโค้ดอยู่นะครับ แต่ละคนเนี่ยโค้ดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมก็จะเป็นโค้ดเหมือนใต้ description ที่ผมแปะเลยนะครับ แต่ของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับ มันก็จะมีที่เราใส่โค้ดนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนของเราใส่โค้ดเข้ามาแล้วเนี่ย เรานะครับก็จะสามารถที่จะได้รับเงินจากเพื่อนคนนั้นด้วยนะครับ ก็คือเหมือนได้ค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนด้วยนะครับอ่ะ เพื่อนที่เราเชิญมานะครับ มันก็จะมี list รายชื่อประมาณนี้นะครับ มันก็จะเขียนอยู่ด้านข้างนะครับ ว่าเป็นผู้สมัครสมาชิกใหม่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เชิญเพื่อนตรงนี้มานะครับ ก็จะสามารถที่จะได้รับแต้มมากสุดก็คือสามแสนแต้มเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนของเราเนี่ยทำภารกิจครบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในสองการหาแต้มเบื้องต้นนะครับ ก็แนะนำนะครับก็คือการ เชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่จริงๆเนี่ยการดูวิดีโอนะครับ มันสามารถที่จะได้รับแต้มด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ไม่ต้องมาเชิญเพื่อนให้เสียเวลานะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ แล้วมันมีหน้าต่างฟังก์ชันในส่วนของการดูวิดีโอให้เรานะครับ แล้วก็ดูวิดีโออะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถที่จะได้รับแต้มด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายคอมเมนต์นะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับเป็นสองเงินนะครับในสองตัวนี้นะครับ ก็ตอบเลยนะครับว่ามันได้จริงนะครับ แล้วก็ผมก็ได้รับมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับในสองการเชิญเพื่อนแล้วได้รับเงินเนี่ย เพื่อนๆก็ลองนะครับในส่วนของแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้จะหมดในวันไหนนะ แต่ว่า เอ่อมันก็ยังสามารถที่จะทำได้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนกิจกรรมเนี่ยอยากให้ยืนยันนะครับ หรือว่าตามคอนเซปต์เดิมนะครับที่ผมเคยบอกนะครับ ก็คือทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับ มันก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือการเชิญเพื่อน การใส่โค้ดทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็ อยากให้ยึดตรงนี้ไว้นะครับ ว่าการหาแต้มนะครับ ส่วนมากเนี่ยมันจะได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยมันจะมีให้เรานะครับทำการดูวิดีโอเป็นรายวันนะครับ วันหนึ่งก็จะสามารถที่จะได้รับแต้มสูงสุดก็คือวันละหมื่นเหรียญสองหมื่นเหรียญอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้นะครับ ซึ่งผมก็เป็นผู้ใช้เก่านะครับ มันก็ยังไม่มีนะครับในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ เพราะนั้นเนี่ยใครที่ อยากจะรู้นะครับรายละเอียดมากกว่านี้คลิปที่ผมได้ทำการสอนไปก่อนหน้านี้ ผมจะแปะไว้ใต้ description นะครับ ก็ลองไปดูได้ เพราะว่าผมสอนค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ผมจะแยกประเภทให้ดูด้วยนะครับ ว่าผู้ใช้เก่าผู้ใช้ใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้ประเภทของเราแล้วเนี่ย เราก็จะสะดวกนะครับในส่วนของการหาแต้ม แล้วก็หาแต้มได้ถูกต้องตรงจุดที่สุดนะครับ อย่างเช่นผู้ใช้ใหม่นะครับ มันก็จะสามารถที่จะหาแต้มนะครับจากการนะครับ ดูวิดีโอนะครับ ส่วนผู้ใช้เก่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับ ถึงเราจะดูวิดีโอ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีนะครับ มันก็ไม่สามารถจะได้รับแต้มนะ แต่ว่าสำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยมันจะมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ผมจะแปะไว้นะครับใต้ description ก็ลองไปดูได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดให้มาสอนอีกรอบนะครับ มันก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการที่จะหาเงินได้นะครับมากๆเนี่ยจะได้มาจากการเชิญเพื่อนนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคอมเมนต์นะครับ หรือว่าอยากจะคอมเมนต์นะครับ พูดคุยนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้นะครับใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะถามแล้วก็ สอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะครับในส่วนของประวัตินะครับ ใบเสร็จนะครับ การรับเงิน สามพัน บาทเนี่ยมาได้จริงหรือเปล่าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะครับ นี่ก็คือประวัตินะครับ ก็คือการเติมเงินนะครับ บวกเข้ามาเนี่ย สามพัน นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอ่ะก็ตรงกันเลยนะครับ กับวันที่วันนี้นะครับ แล้วก็เวลาก็ หนึ่งทุ่มนะครับ ครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เงินนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเข้าทันที หลังจากที่เรากดถอนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันไม่เข้าเนี่ย ก็ให้สันนิษฐานว่ามันอยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ แต่จะไม่เกินประมาณ สอง ชั่วโมงแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมันเกินแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้สนใจที่จะหารายได้นะครับ จากการดูวิดีโอบนแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ ใต้ description หรือว่าจะดาวน์โหลดได้นะครับ ตาม Google Play Store เลยนะ พิมพ์ว่า TikTok เนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ เพราะว่าแอปนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่อีกยาวนะครับ เพราะว่ามี ผู้ใช้หลายคนนะครับ ชื่นชอบในสองแอปนี้นะครับ เพราะว่ามันหาแต้มหาเงินได้จริงนะครับ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ